สวัสดีครับนักเรียนครับยินดีต้อนรับสู่วิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาการหากำไรขาดทุนและราคาขายครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับเรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดก่อนนะครับเรื่องนี้นะครับจะอยู่ในสาระที่หนึ่งจำนวนและพิชคณิตนะครับ โดยอยู่ที่มาตรฐานที่ค หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวนระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการสมบัติของการดำเนินการและการนำไปใช้ครับ ตัวชี้วัดที่ป ห้าทับเก้า แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละไม่เกินสองขั้นตอนครับ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าออมสินซื้อหูฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายต่อให้แก้วตาได้กำไรร้อยละสามสิบออมสินขายหูฟังราคาเท่าใดอ่า เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ออมสินซื้อหูฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และขายต่อให้แก้วตาได้กำไร ร้อยละสามสิบอ่านะครับต่อมาสิ่งที่โจทย์ถาม คือออมสินขายหูฟังในราคาเท่าใดนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับอ่าก่อนอื่นเรามาดูวิธีคิดก่อนนะวิธีคิดเขาบอกว่าขายได้กำไรร้อยละ สามสิบ หมายความว่าถ้าซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไรสามสิบบาทแสดงว่าขายราคาก็คือนำราคาที่ซื้อมาคือหนึ่งร้อยบาทนะครับ บวกกับกำไรอีกสามสิบบาทรวมกันได้หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ วิธีทำนะครับวิธีที่หนึ่งคือ ถ้าซื้อหูฟังหนึ่งร้อยบาท ขายหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับทีนี้เทียบกับหนึ่งก่อนคือ ถ้าซื้อหูฟังหนึ่งบาท ก็ขายเศษหนึ่งร้อยสามสิบส่วนหนึ่งร้อยบาทครับ ต่อนะครับก็คือออมสินซื้อหูฟัง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายก็คือเอา หนึ่งพันสี่ร้อย คูณกับเศษหนึ่งร้อยสามสิบส่วนหนึ่งร้อยครับ ทีนี้เรามาลองคิดเลขนะครับ อ่านักเรียนคิดว่าอะไรตัดทอนกันได้ครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย กับหนึ่งร้อย นะครับ อ่าเรามาดูก่อนนะครับอะไรตัดทอนหนึ่งร้อยได้อ่า ก็คือหนึ่งร้อยคูณอะไรได้หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งนะครับ อ่านั่นก็คือนำ หนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งนั่นเองทีนี้ หนึ่งร้อยคูณอะไรเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยคูณ สิบสี่ครับได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นี่คือหมายถึง นำหนึ่งร้อยหาร หนึ่งพันสี่ร้อย ได้เท่ากับ สิบสี่ ครับ ทีนี้ตัวเลขของเราจะเหลือ สิบสี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่าก็เป็น สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับ อ่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทครับ ดังนั้น ออมสินขายหูฟังราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทครับอ่าตัวนี้ เรามาต่อที่วิธีที่สองกันเลยนะครับในวิธีที่สองเราจะนำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเขียนก่อนนะครับ คือขายต่อให้แก้วตานะครับได้กำไรร้อยละสามสิบนำมาเขียนจะได้เป็นขายได้กำไรร้อยละสามสิบครับ ต่อมาสิ่งที่จะกำหนดอีกอันนึงนะครับ คือ ออมสินซื้อหูฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ ทีนี้เราจะหาว่า ออมสินขายได้กำไรกี่บาทนะครับก็ขายได้กำไร ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนจากร้อยละสามสิบให้มากลายเป็น เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับและจึงนำมาคูณกับ ราคาที่ออมสินซื้อมาก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย จะได้เป็นเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับทีนี้คิดเลขนะครับอ่ะทีนี้อะไรตัดทอนกันได้ครับก็คือ หนึ่งร้อยกับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับโดยเราจะใช้แม่หนึ่งร้อยในการตัดทอน ก็คือหนึ่งร้อยคูณอะไรได้หนึ่งร้อยก็คือคูณหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับหนึ่งร้อยอะไรได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คือหนึ่งร้อยคูณสิบสี่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับตัวเลขของเราจะเหลือสามสิบคูณกับ สิบสี่นะครับนะ ทีนี้คิดเลขต่อครับ สามสิบคูณกับสิบสี่ได้เท่าไหร่ครับก็ได้เป็น สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับเพราะฉะนั้นออมสินขายได้กำไรสี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ อ่าทีนี้เราก็หาต่อดังนั้นออมสินขายหูฟังในราคา ก็คือเอาราคาที่ซื้อมาตอนแรกก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ บวกกับกำไรก็คือสี่ร้อยยี่สิบ บวกกันได้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ครับเพราะฉะนั้นออมสินขายหูฟังราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับโจทย์บอกว่า หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้กิฟขาดทุนร้อยละ สิบสอง หยกขายรองเท้าราคาเท่าใด เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับก็คือ หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับและ ขายต่อให้กิฟขาดทุน ร้อยละ สิบสอง ต่อมาคือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือหยกขายรองเท้าราคาเท่าใดนะครับ เรามาเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีคิดก่อนนะครับนักเรียน วิธีคิดคือ ขายขาดทุนร้อยละ สิบสอง หมายความว่า ถ้าซื้อมา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ขายขาดทุน สิบสอง บาท แสดงว่า ขายราคา หนึ่งร้อย นะครับ ขาดทุนไป สิบสอง บาท ก็คือนำ หนึ่งร้อย ลบ สิบสอง เท่ากับ แปดสิบแปด บาทครับ ทีนี้เรามาดูวิธีวิธีทำวิธีที่หนึ่งนะครับ คือ ถ้าซื้อรองเท้าราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ขายราคา แปดสิบแปด บาท ทีนี้เรามาเทียบกับหนึ่งก่อน ก็คือถ้าซื้อ รองเท้าราคา หนึ่ง บาท ขายราคาก็นำ แปดสิบแปด หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็นเศษ แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้เรามาหาจริงๆเลยก็คือ หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขายก็นำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณกับเศษ แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้เราจะมาหาดูว่าตัวไหนที่ตัดทอนกันได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย นะครับ โดยเราจะใช้ ห้าสิบ ในการตัดทอนนะครับ อ่า ห้าสิบ อะไรได้ หนึ่งร้อย ครับ ก็คือ ห้าสิบ คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อย นะครับ นะต่อมา ห้าสิบ อะไร ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า นะครับ ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้ตัวเลขของเราจะเหลือ ยี่สิบห้า คูณกับ แปดสิบแปด ครับอ่า ทีนี้อ่ะแต่เรายังตัดทอนได้อยู่นะครับ เราก็ตัดทอนต่อก็คือ สอง กับ แปดสิบแปด ตัดทอนกันได้ โดยใช้แม่ สอง นะครับ ก็ สอง อะไรได้ สอง สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง นะครับ ต่อมา สอง อะไรได้ แปดสิบแปด ครับ ก็ สอง คูณ สี่สิบสี่ เท่ากับ แปดสิบแปด นะครับ ตัวเลขเราจะเหลือ แล้วก็เป็น ยี่สิบห้า คูณ สี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้นักเรียนก็คิดเลขนะครับนำ ยี่สิบห้า คูณ สี่สิบสี่ ได้เท่ากับ ก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ดังนั้นหยกขายรองเท้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่านี่ก็คือวิธีทำวิธีที่หนึ่งนะครับ เรามาต่อกันที่วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเราจะนำสิ่งที่โจทย์กำหนด มาเขียนก่อนนะครับอ่าก็คือ จะได้ว่าขายขาดทุนร้อยละสิบสองนะครับ และสิ่งที่โจทย์กำหนดอีกอย่างหนึ่งคือ หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้เราก็มาหาว่า หยกขายขาดทุนกี่บาทนะครับอ่าก็คือขายขาดทุน จากตรงนี้เราก็เปลี่ยนจาก ร้อยละสิบสองนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือจะได้เป็น เศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เราจึงนำเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยตัวนี้นะครับคูณกับราคาที่ซื้อมาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่ะทีนี้เรามาคิดเลขกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูซิอะไรตัดทอนกันได้ครับก็คือ หนึ่งร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยใช้ห้าสิบในการตัดทอน ก็คือห้าสิบคูณอะไรได้หนึ่งร้อยครับ ก็ห้าสิบคูณสองได้หนึ่งร้อยต่อมา ห้าสิบคูณอะไรได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับก็จะคือ ห้าสิบคูณยี่สิบห้าได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ อ่าทีนี้ตอนนี้จะเป็นเศษสิบสองส่วนสองคูณกับยี่สิบห้าครับอ่านักเรียนดูซิอะไรตัดทอนได้อีกก็คือ สิบสองกับสองนะครับโดยเราใช้สองในการตัดทอนนะครับ ก็คือสองคูณอะไรได้สองครับ สองคูณหนึ่งได้ สองนะครับอ่าทีนี้ สองคูณอะไรได้สิบสองครับก็สองคูณ หกได้สิบสองนะครับ อ่าตัวเลขของเราตอนนี้จะกลายเป็นหกคูณกับยี่สิบห้าครับอ่า หกคูณกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่เอ่ยก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับทีนี้เรารู้แล้วครับว่าหยกขายขาดทุนไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทดังนั้น หยกขายรองเท้าราคา ก็นำราคาที่ซื้อมาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับลบกับ ราคาที่ขายขาดทุนไปคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ นะครับก็ฉะนั้นหยกขายรองเท้าในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอ่าตัวอย่างที่สองก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาการหากำไรขาดทุนและราคาขายนะครับเป็นไงบ้างครับเข้าใจหรือเปล่าเอ่ย นะ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ